เบื้องต้นถุงนะคะคล้ายนะคะแต่ด้วยสกรีนไม่เหมือนนะคะแล้วก็ในส่วนของสายหิ้วนี่ขนาดพอๆกับของจริงเลยนะคะคือบอกเลยว่า 95% เหมือนมากๆ 90 อัพอะเอาง่ายๆเกือบ 100% อะถุงนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะถุงเหมือนนะคะบอกเลยนะคะกล่องค่ะเป็นเวอร์ชั่นเหมือนใหม่เหมือนกันค่ะกล่องเวอร์ชั่นใหม่เลยค่ะ
นี่เขาให้กันอย่างนี้ป่ะเนี่ยทำไมมันเต๋อมากเลย
ไม่10 นิ้วเท่านี้ค่ะ 10 นิ้วประมาณนี้ค่ะก็คือกล่องนะคะเหมือนนะคะเป็นในส่วนของ
อ๋อเหรอ ห้อยเป็นเหมื อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะเนี่ย
เป็นแม่เหล็กนะ เหมือน กระดาษนะคะมีกระดาษด้วยนะคะต้องให้ดูหน้าก่อน
นี่บอกให้เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยอ่ะ
มีสติ๊กเกอร์ด้วยเนาะ
เนี่ยสติกเกอร์นี่ดูสติกเกอร์แปะ
ได้ค่ะเดี๋ยวโชว์ให้ค่ะเดี๋ยวขอเรียงนิดนึงค่ะให้เขาดูเหมือนนะคะ ในส่วนของกล่องนะคะเหมือนของแท้เลยนะคะในส่วนอุ้ยตายตกแตก
อุ้ย
<laughs> สติ๊กเกอร์นะมีสติ๊กเกอร์ด้วยเห็นไหมแต่กระดาษไม่เหมือนนะคะมีกระดาษใช่แต่เขาบอกนะคะว่ากระดาษไม่เหมือนนะคะกระดาษเงามากกระดาษเงาแต่ปั๊มชาแนล
ใช่เขาบอกว่า ของบางอย่างเนี่ยมันทำให้ พอถ้าคนใช้นะคนได้สัมผัสคือคนที่ซื้อขายประจำเนี่ยพอเขาจับดีเขาจะรู้ว่าอะไรที่มันแตกต่างอย่างเขาทำให้มันเหมือนทุกอย่างเนี่ยทำไปทำไมทำเพื่ออะไรทำแล้วให้ได้ขายใบเต็มที่นะผมว่าต้นทุนนะไม่เกิน 7,000 หรือ 10,000 ก๊อปอย่างเงี้ย
เกินเราว่าประมาณเกือบ10,000 กว่าบาท
อ๋อก๊อปเขาเรียกว่าก๊อปเกรดซุปเปอร์ 5A
จ๊อบแบบ เหมือนมากๆเอาง่ายๆคุณที่ไม่เคยมีความรู้ไม่เคยมีชาแนลใบแรกหรือลูกค้าต่างจังหวัดนะ
นี่
เราบอกเลยว่าคุณโดนหลอกแน่ถ้าคุณได้ใบนี้ไป
มีดอกด้วย
ดอกนะคะที่เกิดไปแล้วนะกระดาษไม่เหมือน
เอาไว้ทำไมคะเอาไว้ทำอะไรได้คะ
ดอก เอาไว้ติดหัวค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะมันเป็นอุปกรณ์ในการส่งเสริมการขายให้รู้สึกดีค่ะเวลาลูกค้า
อ๋อ ชอบเวลาซื้อถามมีดอกไหม
ค่ะ มีดอกไหมอ่ะ
เอาดิเอาดิมีดอกไหมมีโบไหมมึงเอาไปทำใหม่
โบนะคะโบ ตอนต้นนะถ้ามาใหม่ๆนะไม่ใช่เนื้อนี้แต่ถ้าคุณเก็บโบนี้แล้วคุณขยันนะเนื้อจะประมาณนี้คือนิ่มบอกเลยว่านิ่มดอกนะคะมีดอกเหมือนกันแต่เนื้อดอกไม่ใช่นะคะการเรียงดอกไม่ใช่นะคะกาวที่แปะดอกไม่ใช่นะคะ
ละเอียดมากคุณแม
ละเอียดมากค่ะ
่
ดิฉันเป็นอะไรคะ
กูรู
นิดนึงนะคะมีผ้าคาดหน้าด้วยนะคะบางทีก็ให้มาบางทีก็ไม่ให้มานะคะ
หนูว่าหนูนี่อันนี้สัมผัสได้เลยนะนี่
เดี๋ยวก่อนถุงผ้านะคะแป๊บหนึ่งขอไล่นิดนึงค่ะถุงผ้าคล้ายนะคะแต่ในส่วนของ
คุณเอฟ
เชือกไม่ใช่นะคะเวอร์ชั่นเวลาจับแล้วไม่ใช่ความรู้สึกนี้นะคะ ต่อค่ะ
การ์ดนะคะการ์ด
กัดเหมือนค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ใช่นะคะ
เกือบเลยนะคะถ้าไม่สังเกตดีๆแต่เรามีนะคะอยากจะเรียนรู้ก็มานะคะ5กลยุทธ์เราจะบอกให้ว่าการ์ดตัวนี้ปลอมยังไง
เราขายคอร์สค่ะ
คือละเอียดเป๊ะทุกอย่างตาม step เนี่ยเอาสะดุดอะไรมีหมดทุกอย่างอะไรมีหมด
อืม
แถบเถิบอะไรมีหมดทุกอย่างเหมือนหมดทุกอย่างแต่มันมีจุดบกพร่องอยู่บทอันหนึ่งที่เราจับได้
อืม อืม
เราเก็บเอาไว้ถ้าหากใครสนใจเนี่ยมาเรียนรู้ได้
มันเหมือนมากขนาดนี้เลยคุณเอฟ
ใช่เนี่ยดู
นี่มี care book มา2เล่มด้วยแล้วก็เวอร์ชั่นเนื้อที่ให้มาเหมือนกันเด๊ะๆคือพลาสติกเหมือนกันเด๊ะๆห่อ
ใช่ ใช่เหมือนจริง
feel ได้อารมณ์เหมือนกันเด๊ะ
ๆเนี่ยสะท้อนสะท้อนสะท้อนเนี่ยไม่โอ้โหเหมือนเป๊ะ
ห่อ feel ได้แบบความรู้สึกคือห่ออย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ไอ้นี้นะคะก็ห่ออย่างนี้เลยนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรไหมเขาเรียกอะไรตั้งใจก๊อป
ก็มันเป็นแบบเขาก็คือแบบตั้งใจหลอกอ่ะ
ตั้งใจก๊อป
แต่นี่ไม่สามารถแกะได้นะคะ
กระเป๋ารุ่นนี้เขาเรียกตั้งใจก๊อป
เพราะว่าเขาใส่พลาสติกมายังไม่สามารถจะเอามาโชว์ได้เนาะ
แต่ก๊อปยังไงก็สามารถรู้ได้นะครับ
เรารู้ เพราะว่าเราเป็นผู้รู้ในเรื่องแบรนด์เนมในส่วนของ
เรากูรู
Real to Brand
เนี่ยดูดิมีอะไรอุ้ย
นะ เอานั้นดีกว่าคุณเอฟ
เนี่ยละเอียดเยอะดูเอาการ์ดสสอะไรไหมอ๋อเปิดออกมาแล้วเจออะไรนะครับคุณเป็นผู้โชคดีครับ
การ์ดที่ฟิล บางทีเขาให้มา
ของปลอมครับ
บางทีเขาให้มาจริงมึงนะเมืองนอกก็จะมีลักษณะนี้แต่อาจจะไม่ใช่รูปนี้นะ
เขาไม่ให้หรอกมาให้บ้างบางครั้งถ้าขอ
บ้างให้บ้างบางครั้งในส่วนของบางทีให้อารมณ์ดีๆให้หรือในส่วนของเทศกาลต่างๆอาจจะให้แต่เขาจะไม่ได้ให้คุณมาทุกครั้งสำหรับเอกสารหรือการ์ดเหมือนสคสใบนี้นะคะโปสการ์ดนะอันนี้เหมือนกับให้รู้สึกแบบอุ๊ยคุณโชคดีจังเลยคุณได้มาให้มาทำไมวะกูไม่เห็นอยากได้เลยของปลอมนะจ๊ะ
เขาให้ เอามาทำไมอ่ะเอามาทำไมเอามาเขียนหรออ๋อรู้แล้ว
จริงๆเขาให้มาความรู้สึกอย่างนั้น
อ๋อเขียนแบบสกสเวลาส่งให้ใครไง
แต่การ์ดไม่เหมือนนะคะการ์ดเขาบอกนะคะปั๊มไม่เหมือนนะปั๊มต่ำมากเอ้า
อย่าเพิ่งบอกสิคุณแม่เดี๋ยวอีกหน่อยเวลามาสอนตอนเรียน
ไม่บอกโอเค <laughs> ไม่เหมือนนะจ๊ะ
บอกแล้วไงใครอยากรู้เนี่ยมาได้เลยนะมาเรียนแล้วจะบอกให้
อ๋อเหรอ ไม่เหมือนนะจ๊ะ
บอกเผยเคล็ดลับ
โฮโล291 99,000 บาทโอ้แม่เจ้า
แม่เจ้า
ถูกเกินไม่มีนะคะต่อ
โอ้ยถ้ามันราคานี้จริงมีของแท้นี่เธอรวยเลยนะคะ
ดิฉันขอ CF เลยค่ะสั่งซื้อทั้งหมด100 ใบอะค่ะถ้ามี 10
เอาเยอะขนาดนั้นนะคะ
เอาดิฉันรวย <laughs> นิดนึงไม่ดิฉันอยากหวังว่ากำไร <laughs> นะคะดิฉันงกค่ะต่อไปน้ำหนักได้ไหมคะคุณเอฟ
โอ้โห ไม่ได้ค่ะถ้าเรื่องน้ำหนักนี่ไม่ได้เลยนะคะสายก็ไม่ได้แล้วสายเนี่ยมันไม่โอเคถ้าดูจากสายดูจากที่เราเคยสอน
น้ำหนักไม่ได้นะคะ แต่เสียงเขาเหมือนของใหม่จริงนะคะเวลาจับแล้วกบแกบกบแกบเนี่ยค่ะ
เนี่ ยที่เคยสอนลูกศิษย์ไปจำได้ไหมเนี่ย
ฟิลไม่ได้นะคะการเปิดฟิลไม่ได้นะคะการเปิดฟิลไม่ได้นะคะ เปิดมาไม่ได้ดมสิคะ
ไม่เอาค่ะเหม็นกาว
กลิ่นของแท้ไม่ใช่กลิ่นนี้นะจ๊ะกลิ่นของแท้ไม่มีกลิ่นนะกระเป๋านะคะคุณต้องแบบว่าเอามาดมมาจับนะของปลอมนะคือกลิ่นของปลอมกลิ่นเขาจะแบบ
กาวเขาไม่ไฮโซอ่ะกาวเขาแบบ
กาวแบบ เหมือนกาวยางน้ำรู้จักไหมแปะคล้ายๆแปะรองเท้าเวลาที่คุณไปทำรองเท้าอ่ะกลิ่นมันจะเป็นประมาณนั้นนะ
กาวใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ กาวชาแนลเขาเรียกกาวไฮโซดมแล้วจะหอม
ทุกยี่ห้อตัวเองทุกยี่ห้อกลิ่น
ดมแล้วจะหอมไง
ของปลอมมักจะกลิ่นแบบกาวยางน้ำอ่ะ
ดม เหมือนก็ไม่รู้นะทำไมนะเจอกระเป๋าของแท้นะโอ้โหเจอผู้หญิงมาถึงอันดับแรกเลยไม่ดูกระเป๋านะกูเอามาดม
โอ้
โอ้โหเอาไปให้เต็มปืด
คุณเอฟคะจุดประเด็นค่ะของแท้ไม่มีมาห่อหนังอย่างนี้นะคะบอกไว้เลยค่ะของแท้ไม่มีมาห่อหนัง
อ๋อทำเกิน
ทำเกินค่ะพี่
ห่อหนัง
ห่อหนังค่ะพี่ของแท้ไม่มีห่อหนังนี้นะจ๊ะขอบอกอันนี้ห่อมาซะแบบว่า protect ไม่ให้กดกับตรงนี้นะถึงเวลาถ้าเป็นของแท้ช็อปไม่ได้แบบว่า
ห่อหนัง
ดูแล take care ขนาดต้องมีห่อหนังเพื่อมากดตรงนี้นะคะ อันนี้มีห่อหนังนะคะ แล้วก็ฟอนต์ไม่ใช่นะคะกลิ่นไม่ใช่นะคะ
โอ้โห
สีแดงไม่ใช่นะคะสติ๊กเกอร์แปะอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะคะ
อย่าลืมนี่มีผ้าด้วย
มีผ้าค่ะ
เก็บให้เขาเรียบร้อยค่ะเก็บ
มาเก็บคืนนะคะ
นี่นะคะนี่มาตรฐานนี่ดูนะคะนี่เห็นไหม
อันนี้ลามไป อันนี้ลาม
คุณแม่เขาเนี่ยเห็นไหมดูเขาวางได้หมดนะคะ
ของเมืองนอกนะคะ ของเมืองนอกนะคะ อย่างมากก็ให้มาแค่แผ่นเดียวนะคะกลับไม่ให้เลยนะคะ
นี่ครับ โค้ด A ขายส่งตัวจริงนะคะเนี่ย
ไม่มีใจดีให้มา2ใบนะคะ
จั
อันนี้ใจดีให้มา2 ใบนะคะ
ดดูซิเห็นไหมจัดแบบให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ขายประจำนะคะเราผ่านมือมาเยอะนะคะ เราต้องตัดให้เนียบนะคะ
ถุงผ้านี่ใช้ได้เลยนะ ถุงผ้าเนี่ยถือว่าโอเคนะ
ฟิลได้ค่ะ
feel ได้
ฟิลได้ค่ะอันนี้ที่ฉันเรียงกลับไปนะคะเรียงกลับไปส่งคืนนะคะ
อ๋อรู้แล้วตะเข็บ เย็บสวยเกิน
ไม่ใช่
ละเอียดยิบเลย
ใช่ค่ะ
แต่ผ้าเพอนะโอเคดีเลยนะผ้าถุงผ้าผมว่าดูดีเลยนะ
เพราะฉะนั้นนะ
ถุงผ้าเนี่ยดูถ้าถามผมว่าบางทีบางครั้งเนี่ยพวกมิจฉาชีพเนี่ยบางทีก็เอาอุปกรณ์เนี่ยเป็นของแท้มาใส่ตัวกระเป๋าของปลอมก็มีเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ มีคำถามไหมคะใครจะ
ให้ สับสนน่ะ
สอบถามมาได้นะจ๊ะใครจะ
มีหลายเคส
ช่วงนี้ใครแบบว่าขอแทรกนิดนึงขอเอฟคือช่วงนี้นะคะใครเจออุปสรรค
ช่วงโปรนะ
ในส่วนของเกิดแบบว่าโชคร้ายซื้อของปลอมมาหรือคิดว่าตัวเองได้ของปลอมหรือกำลังมีคดีความหรือยังไงส่งคำถามมาถามได้เลยนะคะตอนนี้นะคะวันนี้โค้ช
ถามมาเลยนะ
F หรือทนาย F อยู่นะคะปกติเขาจะไม่ได้มาทุกวันนะจ๊ะ
จะตอบให้ ใช่ถามได้
อ่ะต่อไปอันนี้เราเก็บให้เรียบร้อยเหมือนมาจากช็อปนะคะ
ใส่ถุงผ้า
สวยงามใส่ถุงผ้าส่งกลับคืน
เตรียม packing เดี๋ยวรอตรวจสอบให้ผู้เชี่ยวชาญอีกสัก
นะคะ
2-3 คนเนาะแล้วเดี๋ยวเราส่งให้ทาง
กลิ่นมันก็ไม่ใช่แล้วตัวเอง
ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจอีก2คนเนาะให้ครบ 5 คน
กลิ่นเขาก็ไม่ใช่แล้วค่ะ
ให้ครบ5คนเสร็จปั๊บแล้วก็จะคืนเจ้าของเพื่อให้เจ้าของไปคืนกับตัวทางแอปพลิเคชันหนึ่งเนาะเพื่อจะได้เอาเงินคืน
ใช่ค่ะแอปพลิเคชันสีส้มจ้า
จะได้เอาเงินคืน
นี่เก็บให้เหมือนมาจากช็อปใหม่ๆเรียงมาจะสวยนะคะเพราะฉะนั้นขอเกริ่นนะคะสรุปนะคะ
นี่ดู นี่อันนี้เขามีสติกเกอร์เดี๋ยว
ไม่ค่ะอยู่ข้างบนค่ะดิฉันเห็นแล้วค่ะก็คือขอเกริ่นนะคะก่อนที่คุณคือคุณสั่งซื้อสินค้าจากแอปพลิเคชันเราไม่ได้หมายความว่าในแอปจะปลอมหมดนะโอเคเมื่อคุณส่งสินค้าแบรนด์เนมทุกยี่ห้อที่คุณมีนะคะมาที่
ใช่
Real2Brand สิ่งที่คุณจะได้รับกลับไปก็คือ ใบ certificate 1ใบนะคะที่ออกโดย Real2Brand นะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
พูดได้ไหมคะ
อะไรคะ
ในส่วนใบ certificate นะคะที่ออกมานะคะจะมีในส่วนของใบ
ใบปลอมไม่มี
ถ้าใบปลอมจะไม่มี
QR code
QR code นะคะอ้าวไม่
ใช่ค่ะแต่ถ้าใบจริงมี
มีใบจริงไหมคะอันนี้คือใบที่เราออกด้วยเหรอใบอ้าวโอเค อุ้ยบอกเขาไปแล้วปิดดิ ปิดก่อน
จะได้ไม่เห็นโทโล
ใบนี้คือเขียนไปแล้วนะคะออกนะคะเป็นใบที่ไม่ใช่ของจริงนะคะใบนี้จะเขียนว่า this bag is not authentic นะคะคือเรายืนยันนะคะใบนี้คุณสามารถนำไปยืนยันได้ว่าสินค้าใบนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะใบนี้เราจะมอบให้กับ
เขาใช้หลักฐานในการดำเนินคดีได้
ใช่ค่ะให้กับเจ้าของใบนี้นะคะแต่ถ้าใบไหนเป็นของจริงเรามี
ได้เหมือนกันค่ะคุณแม่
ใบลูกคุณแม่เหรอคะใบ ของจริงนะคะจะมีในส่วนของ QR code ออกได้นะคะ คุณสามารถเอา QR code เนี่ยสแกนได้เลยนะ เพื่อยืนยันว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของจริงแน่นอน QR code นี้จะเก็บไว้เป็นหลักฐานตลอดอายุขัยชั่วชีวิตเลยนะคะสำหรับ QR code ที่ออกโดย Real2Brand นะคะ
ง่ายคืออะไรรู้ไหมถ้าเป็นของแท้เนี่ยคุณก็เก็บไว้ในตัวกระเป๋าเหมือนการ์ดกับโฮโล
ใช่ค่ะ คุณ
คุณเก็บเอาไว้อีกหน่อยเวลาคุณจะขายกระเป๋ามันก็เป็นเหมือนกับทะเบียนรถอ่ะอีกหน่อยคุณแนบเอาไว้เวลาคุณไปขายที่ไหนถ้าเขาเช็คได้ถ้าหากคุณอยากรู้ว่ากระเป๋าเบอร์นี้กับตัว
ค่ะ
ใบรับรองเนี่ยมันใช่กับใบเดียวกันก็สามารถส่งมาตรวจสอบเราได้ว่ากระเป๋าใบนี้ มันตรงกับใบที่ออกไหมออกได้มันก็เหมือนใบทะเบียนรถแล้วคุณก็จะซื้อขายกระเป๋าใบนั้นอย่างมั่นใจ ถูกไหมครับมันจะกลายเป็นการแก้ปัญหาในการซื้อง่ายขายคล่องด้วยผมบอกให้ถ้าอีกหน่อยถ้ามันมีแนบใบนี้ก็มา
อือฮึ
มันก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นใบ cer ที่กระเป๋าตัวนี้ได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนาะครับ
อืม โอเค ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะก่อนซื้อสินค้าแบรนด์เนมทุกครั้งคุณต้องดูให้ดีนะคะว่าสินค้าใบนั้นหรือชิ้นนั้นๆเป็นของจริงหรือของปลอมเพราะฉะนั้นก็คือก่อนจะซื้อต้องท่องนะคะ1ของดีและถูกไม่มีบนโลก
ใช่ครับ
2ก่อนจะซื้อสินค้าต้องเช็คประวัติร้านค้าให้ดีๆนะคะ
ถูกต้อง
ว่าร้านนั้นน่าเชื่อถือไหมร้านนั้นมีตัวตนไหมร้านนั้นจับต้องได้ไหมและสิ่งที่ถามก็คือก่อนที่คุณจะซื้อสินค้าคุณต้องเช็คราคาด้วยนะคะว่าของที่คุณกำลังจะซื้อนั่นน่ะราคามันเป็นไปได้ไหมในตลาดปัจจุบันนะคะ
ใช่ เดี๋ยวงวดหน้าจะมาคุยเรื่องการแท็กไลน์ทำไมก็ชอบไปแท็กไลน์กันแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างถ้าบอกว่าบางคนเอ้ยเชื่อมั่นร้านค้า
โอเค พี่เขาไม่ยอมจบ
เชื่อมั่นร้านค้าไงเชื่อมั่นร้านที่เชื่อใจแล้วร้านใช่ไหม
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราคุยครั้งถัดไป
ร้านนั้นโดนแท็กไลน์ไปขายของถูกเขาก็นึกโอนตังไปเลยโอ้ยปัญหาเกิดเยอะของผมก็โดนคุณเอก็เคยโดนนี่ใช่ไหม
โอเค ใช่ค่ะโอ้ถ้าคุยกันคงยาวค่ะต้องโอกาสห้น้าค่ะรอบถัดไปค่ะ
ถาแบบต้อง ร้านใหญ่ๆส่วนมากจะโดนแท็กไลน์ ร้านไหนที่แบบไม่โดนแท็กไลน์เนี่ยแสดงว่าร้านคุณยังไม่ใหญ่
โอเค เพราะฉะนั้นฉันยังไม่อยากร้านใหญ่
<laughs> ถูกไหม
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับ Brandname Story ในเรื่องของซื้อชาแนลของแท้เกือบหลักแสนแต่ได้ของปลอมมาจะทำยังไงดีค่ะโอเคสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะเจอกันใหม่
เลยนะครับพวกเรา
เอาอีกแล้ว
คือ เลี้ยว ทูแบดไปแล้วคร
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ